กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม EA SPORT FC MOBILE วันนี้อยู่กับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องการตั้งค่าอีกหนึ่งตั้งค่า ที่ท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยกันมาเยอะแล้วก็กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ใน community หรือว่าในกลุ่มต่างๆของ FC Mobile นะครับ นี่ก็คือ ตั้งค่าของ อันนี้นี่การเลี้ยงบอลเผชิญหน้าตามสถานการณ์ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้แล้วนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องสักครู่หนึ่งการเลี้ยงบอลเนี่ย ถ้าเราปิดไว้นะครับ นักเตะของคุณจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเลี้ยงบอลไปตามสถานการณ์แวดล้อม ปิดไว้ก็คือเราบังคับได้อิสระธรรมดาเลย เล่นแบบปกติที่เราเล่นกัน แต่ถ้าเปิดไว้เนี่ย นักเตะของคุณจะหันหน้าหาฝ่ายตรงข้าม โดยเลี้ยงบอลไว้ใกล้ๆ ตัวเองขณะเข้าใกล้อีกฝ่าย หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเมื่อเราเปิดทิ้งไว้ เวลาเราเลี้ยงบอลลากจี้เข้าหาฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ว่าเราจะดึงตัวปุ่ม control ปุ่มบังคับเราหันหลังพลิกบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะพยายาม เอาหน้าของตัวเองหันเข้าศัตรูแล้วเป็นการลากจี้แล้วดึงบอลหลบ ลากจี้แล้วดึงบอลหลบ เอาซะมากกว่าหันหลังพลิกกลับมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายเป็นภาพให้ดูด้วยว่า พอเข้าไปเล่นจริงมันเป็นแบบไหน เพราะว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เข้าใจเวลาผมอธิบายเป็นคำพูดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมจริงๆว่าเป็นแบบไหนครับ อ่ะ อันนี้คือแบบปิดไว้นะครับ แบบปกติที่เราเล่นกันทั่วไปเลย เวลาเราลากใส่หาศัตรูเนี่ยแล้วเราดึง cursor กลับอย่างเงี้ยนะครับ มันจะหันหลังกลับทันทีเห็นไหม เนี่ยมันจะไปตามนิ้วเราว่า เราพลิกบอลไปทางไหนนะครับ ว่าเราพลิกบอลไปทางไหน เนี่ยให้ดูครับ อย่างมาเลสเนี่ยเลี้ยงบอลคล่องๆใช่ไหม เนี่ยมันพยายามจะถ้าเราดึงบอลออกเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะหมุนตัวเห็นไหมครับ มันก็จะหมุนตัว มันจะหมุนตัวเนี่ย มันจะหมุนตัว เวลาเผชิญหน้ากันแบบอย่างเงี้ย แล้วเราดึงเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะพลิกกลับหลังเห็นไหม สังเกตปุ่ม control ด้านซ้ายมือนะครับ อยากให้ดูปุ่ม control ด้านซ้ายมือ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันจะพลิกบอลกลับหลังเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะพลิกกลับหลัง นี่ เห็นไหม มันจะพลิกกลับหลัง เนี่ยเวลาเราเลี้ยงได้ธรรมดาอย่างนี้เลยครับ เวลาเราเลี้ยงบอล เนี่ยมันจะพลิกตัวได้ถ้าสมมติเราปิดไว้นะครับ อันนี้คือปิดไว้เดี๋ยวเราจะให้เห็นความแตกต่างกัน ให้เห็นความแตกต่าง แบบเปิดและแบบปิดนะครับ เห็นไหมเนี่ยถ้าเราหันหลังมันก็จะไปตาม เนี่ย มันจะไปตามนะครับ เนี่ยมันจะไปตามมือเรา อันนี้คือแบบแรก เนี่ยเราพลิกบอลมันก็จะไปตามมือเราเห็นไหมครับ อันนี้คือแบบแรก อันนี้คือแบบแรกนะครับเดี๋ยวไปดูแบบที่2แบบที่เปิดกันไว้ดีกว่า นี่คือแบบที่2นะครับแบบที่เปิดเอาไว้ นะครับเปิดตั้งค่าเลี้ยงบอลตามสถานการณ์เอาไว้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าการเลี้ยงบอลเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราดึงบอลมันจะไม่พลิกตัวครับมันจะพลิกไปซ้ายไปขวาเท่านั้น เนี่ย เห็นไหมเราพยายามดึงบอลกลับแต่ว่ามันจะ หันหน้าเข้าหาฝั่งตรงข้ามเสมอ มาหันหน้าเข้าฝั่งตรงข้ามเสมอเลย นะครับ เนี่ยดูมาเลส เหมาะสำหรับตัวคล่องๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันดึงบอลไหม เห็นมันดึงบอลไหม นี่ครับ ตั้งค่านี้เหมาะสำหรับตัวคล่องๆนะครับ ที่สามารถเลี้ยงหลบฝั่งตรงข้ามได้
Goals for the hosts, number 5, Riyad.
มันจะไม่เชิงว่าพลิกบอล ดึงบอลออกจากแบบพื้นที่ไปเลยนะครับ มันจะดึงบอลแบบออกซ้ายออกขวาเพื่อหลบฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเอง ไม่ใช่แบบ พลิกไปเลยนะครับนี่ครับดู เนี่ย เนี่ยเห็นนะเห็นจังหวะดึงไหม จังหวะดึงไหม จังหวะดึงผมบังคับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถามว่า มันแตกต่างกันเยอะไหมนิดนึงครับ ไม่ได้เยอะขนาดที่แบบเห็นว่าชัดไม่ชัดแต่ว่าสำหรับตัวที่มีความคล่องแคล่ว เนี่ย มันจะดึงแบบ ดึงบอลได้แบบสวยงามมาก นะครับ ใครที่ชอบเล่นสายเลี้ยงอ่ะแล้วลากจี้อ่ะผมคิดว่าควรเปิดไว้นะครับควรเปิดไว้ เพราะว่าจริงๆผมบังคับเหมือนกันเลยครับถามว่าพลิกบอลได้เหมือนเดิมไหมพลิกบอลได้เหมือนเดิมครับแต่ว่าจังหวะการลากจี้สเต็ปเท้าเล็กๆอ่ะ มันจะช่วยให้เรา เหมือน จากที่เรามันจะพลิกไปไกลกว่าเดิมอะระยะการพลิก มันจะใกล้ๆแล้วมันหลบทางด้านของฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ เน้นย้ำว่ายิ่งตัวที่มีความเร็วความคล่องตัวสูงเนี่ยมันจะดีมากเนี่ยอย่างเนี่ยเห็นไหม ดึงจังหวะเห็นไหม ไอ้พลิกบอลดึงอะไรอย่างนี้มันยังทำได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจังหวะการเลี้ยงจี้ แล้วเข้าไป ล็อกซ้ายล็อกขวาอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันจะไม่แบบหันหลังเลยทันทีเห็นไหมครับ มันจะไม่หันหลัง เลยองศาการเลี้ยงมันจะแปลกไปมันจะพยายามหันหน้าเข้าหาศัตรูตลอด นะครับ มันจะเปลี่ยนไปไม่ใช่แปลกไป
Number 20.
เนี่ยตัวคล่องๆที่เลี้ยงบอลดีๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเลี้ยงบอลติดเท้าแล้ว เน้นไปทางด้านหน้าตลอด ไอ้พวกที่แบบเราบังคับ cursor ให้มันขึ้นไปเลย ลงไปเลยอะไรเงี้ยมันจะ ไม่ค่อยมี นะครับ มันจะคล่องขึ้นในจังหวะแบบลากจี้อะไรต่างๆนานา
Time.
เนี่ยนะ มันจะคล่องมากครับ บอลมันจะติดเท้าตลอดเวลาเลี้ยง แล้วก็ เวลาเราบังคับปุ่ม control เนี่ยมันจะไม่ องศามันจะไม่เวอร์องศามันจะไม่หักแบบหักไปเลยเลี้ยวไปเลยอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกเกมสำหรับแบบเปิดไว้นะครับว่ามันเป็นแบบไหน อ่ะ เข้ามาดูในเกมขนาดแม้แต่คิมมินแจนะครับ เห็นไหมเห็นไหม มันจะดึงบอลแบบนิดๆหน่อยๆแต่ตัวที่มันไม่ค่อยเห็นผลนะตัวความคล่องตัวไม่ค่อยมีมันจะ เห็นผลยากนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันดึงบอลมันจะมีความติดเท้าและ smooth มากขึ้นมันจะไม่แบบ ผมไม่ได้คิดไปเองนะแต่ว่าเวลาเราดึงอย่างเงี้ย มันจะพยายามหันหน้าเห็นไหมเห็นไหมไอ้จังหวะแบบเนี้ยไอ้จังหวะดึงแบบดึงซ้ายดึงขวามันจะแบบหันหน้าเข้าหาฝั่งตรงข้ามตลอดมันจะไม่แบบเอียงไปแบบขวาสุดซ้ายสุดอะไรเงี้ย นะครับแต่ถ้าปิดไว้มันก็จะตามนิ้วเราเลยมันเหมือนเป็นการช่วยเราบังคับไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยองศามันจะพยายามแบบ หามุมยิงให้เราได้มุมเลี้ยงให้เราต่อได้ครับ
Goal for the hosts, number 5, Riyad Mahrez.
ถามว่ามันจะพลิกบอลได้เหมือนเดิมไหมพลิกได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยแต่จังหวะแบบเนี้ยไอ้จังหวะแบบติดเท้าเลยอย่างเงี้ย จังหวะที่แบบไปจึ๊กจึ๊กจึ๊ก มันมีความแตกต่างกันอยู่ครับ
Coming up at half time, don't forget, we'll be having the lucky raffle, and also don't forget the lucky program page number on the back page of your programs.
เนี่ย ชัดเจน ชัดเจนเห็นไหมครับ ดู cursor ผมมันจะชัดเจน เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าผมพลิกกลับหลังนะบางจังหวะผมพลิกกลับหลังแต่ว่ามันจะแบบไม่เวอร์เห็นไหม มันจะไม่เวอร์ มันจะไม่ดึงเวอร์มันจะดึงบอลติดเท้าไว้เสมอครับ แล้วมันก็พยายามหันหน้าหาศัตรูแต่ว่าพลิกบอลได้ปกตินะครับ ดูครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นนะจังหวะมันจะพยายามแบบเอาบอลคืนกลับมา ถ้าแบบอยู่จี้ใส่ศัตรูนะครับพยายามจะดึงบอลกลับมา นี่มันจะชัดมากครับถ้าเราลากจี้เขาไว้ นะเราลองมาลากจี้ดู ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความคล่องของตัวผู้เล่นด้วยนะครับแต่ผมคิดว่ามันเห็นชัด เนี่ยเห็นไหม จังหวะมัน พยายามจะ คลึงบอลตลอดตัวคล่องๆเห็นชัดสุดครับ เนี่ยเห็นไหม ผมว่ามันทำให้การเลี้ยงบอลเรา ผ่านฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นเพราะในจังหวะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ ยิ่งเป็นตัวความคล่องตัวสูงอะเนี่ย มันไปได้เรื่อยๆเลยครับ มันไปได้เรื่อยๆ เนี่ย คือมันไม่ได้แบบกระชากออกแบบมุมองศาที่มันแย่ครับ ความต่าง ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดเจนถ้าไม่ได้มาเปรียบเทียบเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าความต่างมันคืออะไรนะครับ นะมันจะเลี้ยงบอลติดเท้าตลอดมันจะไม่พยายามแบบ ดึงองศาห่างตัว เหมาะสำหรับสายเลี้ยงสุดๆ ผมคิดว่าตั้งค่านี้พอทำความเข้าใจแล้วหลายๆคนอาจจะเจอการ เลี้ยงบอลในแรงมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะเปิดไว้แล้วเราถึงเห็นว่าแย่งบอลเขายากนะครับ เนี่ยเห็นไหมการแตะบอลมันเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปชัดเจนเลย แตะบอลไปข้างหน้าเวลาเผชิญหน้ากับฝั่งตรงข้ามอ่ะตามที่เขาอธิบายเลยครับเวลาได้แบบมีฝั่งตรงข้าม จี้มาข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ มันเวอร์มาก มันจะเวอร์มาก
The fourth official has indicated there will be a minimum
นะครับมันจะไม่แบบ
1 minute of added time.
พลิกบอลไปเลยมันจะแบบนิดนึง พยายาม หันหน้าเข้าหาศัตรูตลอดนะครับ
Goal for the host. Number 9.
หวังว่าตั้งค่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ชอบเลี้ยงบอลนะครับและทำความเข้าใจกับมันได้มากขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบ ทุกๆอย่างที่มีข้อสงสัยเพราะฉะนั้นสงสัยอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาหรืออยากให้ทำอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ